กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับคุณยายบินเดี่ยวครับท่านผู้ชมเนาะ คุณยายบินเดี่ยวนี่เป็นความฝันของเพิ่นครับท่านผู้ชม เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชมฝันเมื่อคืนนี่บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อ บ่เคยฝันเห็นหมู่คนนี้ว่าซั่น ฝันเห็นหมู่แม่ยิ่ง ส่วนไปทำงานอยู่จังหวัดอยุธยาครับอำเภอวังน้อยครับ เป็นโรงงานผลิตสุดสไนครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยแต่ที่สำคัญแม่ยิ่งคนนั้นว่า มาบอกเลขได้ครับท่านผู้ชมมาบอกเลข ยายบินเดี่ยวครับ บอกว่า ค่าแรง วันละเท่านี้สิเฮ็ดบ่ว่าซั่นครับผม คุณยายบินเดี่ยวก็ตีเป็นเลขทันทีครับเอามาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมรับฟังความฝันของคุณยายบินเดี่ยวกันครับว่าเรื่องราวเป็นแนวไหนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิโทรสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ครับ ไปรับชมรับฟังกันครับ อะไรอะไรนะครับคุณยายบินเดี่ยวสวัสดีครับ
ยายยายฝันแล้วเมื่อคืนเนี่ย ตัวเดียว
ฝันว่ายังไงเนาะครับคุณยายบินเดี่ยว
เอาเอาลงไปเอาลงไปตัวเดียว แล้วก็วงกลมไว้ด้วย
ครับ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  ฝันว่า
ยายฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมันมากับแฟนมันนะ
ครับ
มันมาชวนยายไปทำงาน อันแถวอันวังน้อยอยุธยาว่าท่าน
ครับ
ยายบอกว่าไงทำงานอะไรล่ะ มันก็บอกว่า อ่าทำงานโรงงานเสื้อในว่าท่าน
โอ้ขายเสื้อชั้นในบ่ครับ
ก็อันโรงงานเสื้อในผลิตนะแม่
โอ้ โอ้ผลิตเสื้อชั้นใน
เออผลิตเสื้อในเป็นโรงงานจะชวนยายไปทำมันมันทำอยู่แล้ว
ชุดชั้นใน
มันจะชวนยายไป
<laughs> ครับ
ยายก็เลยถามว่า ไอ้ค่าแรงวันละเท่าไหร่ มันบอกห้าสิบบาท
ค่าแรงวันละห้าสิบบาท
อ่า เอาเอาแค่นี้แหละ เอาเลขห้าศูนย์ลงไปตัวหนึ่งแล้ววงกลมเลย
โอ้
ตัวนี้จ้าๆเลยเมื่อคืนนี้ฝันชัดเจนเลย
บ่ครับ โอ
อันเลขเก่าก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละ
้ เลขเลขเก่าก็ยังเหมือนเดิมเลขสูตรคำนวณเนาะล็อกกองสลาก
สูตรคำนวณยังเหมือนเดิมอันที่ว่าลดมาห้าหนึ่งกับสี่ศูนย์มันก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
แต่บัดนี้เอาเอาลงตัวเดียวบัดนี้ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
อ่า ลงไปตัวเดียวเลย
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
ได้แน่ๆ
ฮัลโหลครับผม
ฝันแค่นี้แหละยายฝันแค่นี้
เอ่อเพื่อนกันใช่ไหมครับที่ฝันเห็นนี่นะ
เป็นเพื่อนกันเป็นคน
เป็นคนยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ยังมีชีวิตอยู่
โอ้อายุเพิ่นจักปีล่ะครับคุณยาย
อันบ่จากได้บักนี่
อายุบ่ฮู้จักเนาะ
อ่าคนหมู่บ้านเดียวกันทางภาคอีสานนั่นแหละ
โอ้ครับอยู่ทางภาคอีสาน
ต้นต้นไปเฮ็ดงานว่าไปเฮ็ดงานก็ข่อยบ่สั่นข่อยเฮ็ดงานอยู่อั่น โรงงานเสียในวังน้อยอยุธยาพุ่นว่ะ
ครับ
ยายก็เลยถามว่าอันค่าแรงมือเท่าไหร่แล้วนางคนนั้นเลยบอกว่าห้าสิบบาทอุ้ยก็ถูกแต่ว่าสัตว์
ครับ
มันบอกแค่นี้แหละ
โอ้บอกแค่นี้
แต่เตรียมมันเลยออกตัวนี้
ห้าศูนย์เนาะ
หาศูนย์ลงไปเลยหาศูนย์หางหนึ่งแล้ววงกลมน้ำบัดนี้พอไปย้ายฟันคักบัดนี้
ครับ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 อัน
ชัดเจนเลยเสียงมันเว้าน่ะ
ชัดเจนเลยบอกว่ามื้อละห้าสิบบาท
จ้า
อันหมู่นั่นหมู่อายุจักปีครับคุณยายบินเดี่ยว
ของของคนนั้นบอก
เพื่อนนั่น ครับ
บ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ
จากกันมาโดนเลยตั้งแต่ไหนบุ
อายุ อืม
เป็นแบบว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนั่นนะแต่เขารู้เท่าไหร่
ครับครับครับบาดนี้อันเลขสูตรคำนวณล็อกกองสลากของคุณยายนี่อยู่อิงติ่งแม่นบ่ครับ
อยู่ติ่งๆคือเก่าบ่ต้องลดไปไหนสักอันอันเลยตามที่ยายเขียนให้ที่ว่าถอยหลังเก้านึงกันอ่าหาหนึ่งกับสี่ศูนย์ก็ไว้คือเก่า
อืม ครับ
แต่มันนี่บวกหาศูนย์เข้าไปแล้ววงวงกลมไปนำเด้อ
ครับ
เพราะว่าชัดแจ๋วเลย
ครับ
ถามกันจะๆเลย
จะๆเลยเหรอ
จะๆเลยมาว่าก็เลยบอกกันว่าโอ้ยยายบ่ไปดอกถูกกันนี่ว่าสิ
<laughs> ครับ
มันว่ามันมันเรียนมาโดนแล้วว่าซั่น
ครับ
อันนั้นข่อยทำมาโดนแล้วเด้อว่าซั่นจะบ่ไปนำข่อยว่าซั่น
ครับ
เลยถามค่าแรงว่าเขาให้มื้อไหร่ห้าสิบบาทโอ้ยบ่ไปดอกเจ้าไปคนเดียวโลดว่าสิ
<laughs> อย่าไปเด้คุณยายคันถ้าไปนี่มันสิอันตรายเลย
ยายยายบ่ไปนำมัน
<laughs> ครับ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 
อันเอาห้าศูนย์แล้วก็วงกลมเลย
ครับห้าศูนย์แล้วก็วงกลมเนาะ
แต่ว่าตัวเด่นนี่คือว่าห้าสองกับห้าศูนย์นี่แหละ
ครับ
ห้าหนึ่งกับสี่ศูนย์ที่ว่าถอยหลังไปเก้านั่นเด้
ครับครับครับ
บัดนี้อันบัดนี้บ่ให้อีกแล้วบัดนี้อันเอาแค่นี้แหละ
ครับ
เอาให้ด่วนสรุปมันนะเวลาสรุปเอาตัวนี้ลงไปนำมันนะ
ครับครับคุณยายฝันว่าได้ขี่ช้างก็ถือว่าได้อันได้ได้โชคใหญ่แล้วเนาะ
แน่นอนเลยแหละ หน่วยลนตุ่มๆลงมาสามคนน่ะ
ครับ
ยืนทะเลาะเทะเลอยู่นะ
อืมครับครับครับ
มันก็ฝันชัดเจนเลยนี่ฝันแบบจำเรื่องเป็นเรื่องเป็นเล่าได้เลย
ครับอันคุณยายบินเดี่ยวโทษหลายๆครับอายุจักปีล่ะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมา
เกิดศูนย์เจ็ดปีมะโรง
ศูนย์เจ็ดปีมะโรงงูใหญ่
จ้ามันสิมันอันหาหาที่เจ็ดปีแล้วอีกสามปีอีกสามเดือนยายก็ก็สิได้หาที่แปดอันวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกา
ครับ โอ้ครับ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 
ตอนนี้อยู่หาเจ็ดอยู่
อืมครับห้าสิบเจ็ดปีเนาะครับ
หาที่เจ็ด
ครับอืมเอ
วันที่ยี่สิบสองเนี่ยวันนี้
ครับ
ยี่สิบสองพฤศจิกาสองพันห้าร้อยศูนย์เจ็ดเนี่ยมันอายุห้าสิบเจ็ดบัดนี้คันคันเดือนพี่กาอีกสองสามเดือนนี่ก็สิครบห้าสิบแปด
ครับ
ย่างห้าสิบแปดนะ
ครับอัน เอฟ ซี เพิ่น
อายุได้มันก็ออกบ่อยเด้
ฮะ
อันพวกอายุยายพศเกิดยายห้าเพียนก็เคยออกอยู่เด้
โอ้ครับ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 ผมเอาเลขความฝันนี่ล่ะเนาะครับคุณยายเนาะแน่นอนกว่า
เอาพวกฝันนี่เอาหางเดียวนี่แหละห้าสิบห้าสิบบาทนี่แหละ
ครับผมครับผมอัน
บัดนี้ก็วงกลมไปเลยบัดนี้สองหางกันหาสองกับหาศูนย์นี่วงกลมไปเลย
อันสามตัวเน้นๆอัน เลขล็อกกองสลากตัวใดก็คุณยายเว้าให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ตัวใดก่อนนะ
เก้าสามหก
สองเลขสองตัว
เลขสองตัวหาสอง
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยคุณยาย จัดหนักแม่นบ่ครับนี่
เออ จัดหนักเลยงวดนี่
ครับผมครับผม โอ้
หาศูนย์นี่ก็ เพิ่งฝันเมื่อคืนมันบ่แน่มันออกได้เด้
ครับ
บัดนี้การเวลาหนูสิสรุปเลขแม่เอาหาศูนย์ลงไปนำ
ครับครับครับได้ครับเดี๋ยวสิเอาลง ฝาก เอฟซี
เดี๋ยว
ด่วนเลย
เดี๋ยวติโทรบอกกันพอเที่ยงอยู่
ครับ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  คุณยายบินเดียวครับ
ครับ
มีตัวเลขเพิ่มเติมตัวใดก่อนครับ
อัน เอาไม่ยิ่งคนนี้มันน้ำซีเด้ เอาสี่ห้าศูนย์
ครับสี่ห้าศูนย์นี่เพิ่มเติมลงไปนำเนาะ
อ่าแค่นี้แหละแค่นี้แหละลูก
ครับครับขอบคุณครับคุณยายบินเดียวขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่มเพิ่มไม่ยิ่งน้ำซีขึ้นมานำเด้อครับเด้อท่านผู้ชม ในเลขสามตัวนำครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเบาแอมเราทงสีจดตัวเลข ของคุณยายบินเดียว ไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณยายบินเดียวเนาะครับเนาะเป็นฝันเมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชม หมู่ส่วนไปทำงานครับ ค่าแรงวันละห้าสิบบาท คุณยายบินเดียวกับแปลให้ทันทีวงกลมให้นำครับท่านผู้ชม ห้าศูนย์ห้าศูนย์เด้อครับท่านผู้ชม ห้าศูนย์ครับท่านผู้ชม แล้วก็เลขสามตัวนี่ไม่ยิ่งนี่น้ำซีเพิ่นว่า กระจับใส่เพิ่นว่าสี่ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับท่านผู้ชม ส่วนตัวเลขล็อกกองสลากก็ยังอยู่ตัวเก่าก็แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม เก้าสามหก เด่นๆล่ะครับเก้าสามหกครับท่านผู้ชมแล้วก็ห้าสองเนาะครับเนาะห้าสองครับ เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ก็คือเป็นห้าศูนย์เป็นความฝันครับท่านผู้ชมเนาะนอกนั้นก็ตัวรองเนาะครับท่านผู้ชมหนึ่งสองห้า สองห้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ สามสามสอง ครับเป็นตัวรองครับท่านผู้ชม เลขสองตัวตัวรองเนี่ยก็คือสี่หนึ่งสองห้าครับท่านผู้ชมห้าหนึ่งครับผม สี่ศูนย์ครับแต่ฝันมาใหม่ๆนี่คือห้าศูนย์ครับฝันใหม่ๆฝันเห็นหมู่ครับส่วนไปทำงานให้เงินค่าแรง วันละห้าสิบบาทโอ้ยายบินเดียวกับโบไปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับผมความฝันของเพิ่นครับก็แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมสูตรล็อกกองสลากโจโจ อยู่อิงติ่งไปไสบ่รอดครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ